หวานเย็นเกาหลีสุดฮิตซูบักวาแชรวมร่างกับชานมไข่มุกจะเป็นยังไง
เราจะเอาน้องไข่มุกมาใช้แทนวุ้นมะพร้าวนะทุกคน ว้าว
พี่ลองขอดูหน่อย
เริ่มจากใส่ไข่มุก brown sugar ลงไปก่อนครับ แล้วก็นี่เขี่ยให้ทั่ว ตามด้วยสารพัดผลไม้กุ๊กกิ๊กและแตงโมปุ๊กปิ๊กของเรา แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วทุกคน
น่ากินจริงด้วยอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเปลี่ยนจากนมสตรอเบอรี่เป็นนมสด brown sugar ครับทุกคน ผสมกับสไปรท์เหมือนเดิม เพิ่มน้ำแข็งนิดหน่อยนะครับ อืม
โอ้โอ้โห ล้นปี เพื่อให้ได้ feeling
อืมเฮ้ยเข้ามาก หอมแล้วก็เปรี้ยวซ่าด้วย อืมฟินมาก
เฮ้ยมันหอม brown sugar มาก
แล้วก็เปรี้ยวซ่าสไปซ์ อือหือ
หน่อย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ?